ข่มผัว พิธีกรรมการข่มผัว หมายถึงการที่ภรรยากระทำพิธีกรรมบางอย่าง เพื่อให้สามีหลงใหลและเชื่อฟังคำสั่งของภรรยา เรียกพิธีกรรมนี้ว่าการข่ม มีอยู่หลายวิธีด้วยกัน เช่น การนำเสื้อของสามีไปซักร่วมกับผ้าซิ่นของภรรยา หรือการนำเอาอาหารให้ลอดหว่างขาของตัวเอง ก่อนให้สามีรับประทาน หรือโดยการนำผ้าถุงแช่ลงในน้ำแล้วให้สามีอาบ เชื่อว่าเมื่อสามีได้รับการกระทำเช่นนี้จะทำให้สามีหลงใหลในตัวภรรยา และเชื่อฟังคำภรรยาทุกอย่าง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ